สวัสดีครับ Danai Movie Clip นักรีวิวบ้านๆนะครับรีวิวตามใจฉัน <laughs> สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้เราเจอกันในรถอีกแล้วนะ ทุกคลิปเลยนะเปิดหัวคลิปมาเจอในรถตลอดนะครับ <laughs> ก็กำลังขับรถ จะไปเที่ยวครับผมจะจะไปเที่ยวจะไปพักผ่อนนะ อ่าช่วงนี้เราไปที่ไหนกันนะครับเรามาที่ราชบุรีนะครับ โซนสวนผึ้งโซนบ้านคานะครับ เที่ยวนี้เราจองที่พักไว้ที่ภูผาป่าสนอ่าครั้งที่แล้วตอนช่วงปีใหม่นะผมก็ได้ลงคลิปนี่ไง ไป มาดาโฮมนะครับ ที่มาดาโฮมเที่ยวนั้นก็ได้ไปภูผาเหมือนกันแต่ว่าไปนั่ง ไปนั่งดื่มกาแฟนะนั่งถ่ายรูปนะครับชมบรรยากาศนะครับแต่ไม่ได้พักนะเพราะว่าไม่ได้จองไว้นะครับที่นี่คือถ้าจะเข้าก็คือต้อง ต้องจองนะครับต้องต้องต้องมาเช็คมาจองนะครับ ในผ่านในเพจเขานะ ต้องจองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พอดีน้องมาจากภาคใต้นะครับน้องเอ็มสุราษฎร์นะ มาจากภาคใต้ มาพาแฟนมา ฮันนีมูนนะครับวันวาเลนไทน์นี่วันนี้ วันที่สิบสี่กุมภานะ วันวาเลนไทน์เลยวันแห่งความรักเลยนะครับ ก็เราก็จะไปสมทบนะกับน้องเขา ที่ภูผาป่าสนนะครับนี่พานักท่องเที่ยวมาด้วยเชงนี่เที่ยวนี้นักท่องเที่ยวมานะครับ <laughs> เออ โอเคเดี๋ยวเราถึงแล้วนะครับ นะครับก็จะรอสมาชิกอีกท่านหนึ่งคือท่านสมชายนะเออท่านสมชายจากช่อง ยูแคมป์ นะครับ ก็จะมาสมทบกันสามสถานี นะครับสามสถานีเลย เอาครับ เดี๋ยวขับรถ ใกล้จะถึงแล้วนะตอนนี้อีกกี่กิโลนักท่องเที่ยว อีกประมาณ
สิบสี่
อีกประมาณสิบสี่กิโลนะเมื่อกี้ฝนตกนะครับ ทางโซนนู้นนะน้องเอ็มทักมาบอกว่าฝนตกนะครับ ฝนตกอ่าแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ตกนะตรงนี้ ที่ที่จะถึงนี่ยังไม่ตกแต่ว่าไปดูหน้างานก่อนนะถ้าตกก็ต้องรอนะครับถึงจะลงเต็นท์ได้นะ เอ่อวันนี้คืนนี้เราก็จะ รับประทานอาหารอะไรกันนะครับก็ติดตามชมนะครับ อ่า แล้วไปเจอกันที่ อะไรนะนักท่องเที่ยว
ภูผาป่าสน
นะภูผาป่าสนไอ้ที่หันไปถามเนี่ยคือผมจำไม่ได้ <laughs> ครับถึงทางเลี้ยวนะ ตรงนี้นะครับ นี่จะมีป้ายบอกนะ จาก อำเภอสวนผึ้งมาปุ๊บนี่เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีนะครับอ่าเส้นนี้เลย เส้นนี้จะมีอะไรบ้างลานแคมปิ้งก็จะมีนี่ไง มหาดไทย ภูผาป่าสน มาดาโฮมนะครับ ที่มันอยู่เลียบ อ่างเก็บน้ำ ห้วยท่าเคยนะครับ เพื่อไปชมไอ้เนี่ยนะไอ้ภูเขาไฟ ฟูจิ <laughs> เมืองโอ่งนะเขาเรียกอะไรนะฟูจิแมืองโอ่งเออนั่นแหละ นะครับ ตอนนี้จากตรงนี้ไปก็อีกไม่กี่กิโลเองนะ นะ ประมาณกี่กิโลได้นักท่องเที่ยว
เก้า
ประมาณเก้ากิโลนะ จากที่เราเลี้ยวเข้ามาทางนี้นะเออเก้ากิโลก็จะถึงละ
ข้างหน้าตรงรถกระบะ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ภูผาป่าสน เราต้องจอดเพื่อลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะ เออ จะได้เข้าไป โอเค ฟึบ
เพราะว่ามันจะถอยของใครเขาบอกถ้าอยู่แปดไปตรงนี้เลย
ตอนนี้ ตอนนี้เราเช็ค ลงทะเบียนเรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่นำ นะครับนำไปจุด ที่เราจองนะครับเออเอารถทอยได้เลย นะครับ เอารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์สงสัยหัวเทียนบอดอ๋อติดยัง ติดแล้ว
มันมีลานจอดข้างหลัง
ไปครับ นี่ ให้เขานำไปเลยอ่ะนักท่องเที่ยวถือกล้อง ถ่ายไป โอเค
นี่ไงท่านเอ็มกางเต็นท์อยู่นั่น
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นะป่าสนนะเนี่ยโซนป่าสนนะครับด้านนี้โซนป่าสน
ด้านนี้ก็ป่าสน
ด้านนี้ก็ป่าสน นะถึง ป่าสนได้นะครับ ป่าสนทั้งหมดเลยซ้ายขวา เขาถึงชื่อนี่ไงอะไรนะ
ภูผาป่าสน
ภูผาป่าสนไง
อืม ตรงนี้น่านั่ง
เลี้ยว เลี้ยวลงนี่เลยฟืบ ขับตามเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ขับตามเจ้าหน้าที่ไป นี้จะมีจุดอะไรอย่างเงี้ย
ห้องเก็บของเขา แล้วก็เป็นห้องน้ำ นี่เดี๋ยวเขาเปิดประตู
ครับ นี่ ล็อกเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับล็อกเราอยู่ตรงนี้เอ่ย นี่ล็อกเราอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรากางตรงนี้ หนุ่มใต้ทำไรหนุ่มใต้นี่หนุ่มใต้ทำไร <laughs> สวัสดีครับ นี่นะแคมป์น้องเอ็มอยู่นี่เองโอ้โหได้วิว บรรยากาศสวยงามเลย <coughs> ไหน เสร็จยังกางเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย มามาดูวิวนี่โอ้โหอากาศโรแมนติก
นี่ผมจำ
โอ้โห
ท่านอาจารย์ไม่ได้เลย
สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อกว่าเดิมไหมครับ
นะ
ท่านอาจารย์หล่อกว่าเดิมนะ
โอ้ยผมหล่อขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ เป็นไงบ้างครับเต็นท์ผม
นี่ดูนี่
แล้วก็ดู
โคดีแอค อ่าสวยงามสวยงาม
โคเดียแคนวาส
นะ
แคนวาส
อ่าโคดีแอคแคนวาส
แล้วก็นู่น
นี่ได้เข้าเซตสวยงามเลยเห็นป่ะอ๋อ เจ๋วเลย วันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะวันแห่งความรักนี่พาแฟนมาฮันนีมูนไกลนะเราเนี่ย
ใช่ครับ ท่านอาจารย์พามาด้วยไหมครับ
<laughs> ฮะ นู่นไงเดี๋ยวรอก่อน
รอก่อนนะ
รอกางเต็นท์ <laughs> เออเดี๋ยวรอขนของนี่ นี่ช่องช่องของน้องเอ็มนะ ติดตามช่องน้องเอ็มได้ชื่อช่องอะไรเนี่ยเอ็มแคมปิ้งแคมป์อะไรนะ
แคมปิ้งทริป แคมปิ้งทริปแอนด์คาร์ครับผม
แคมป์เป็นทิปแอนคานะเออผู้ติดตามประมาณสี่แสนกว่านะตอนเนี้ย
ครับ ครับ ลบไป
อืม
ลบไป คำว่าหลักแสนครับ
อ๋อลบ
เหลือสี่ร้อยกว่า
อ๋อก็คือเขาเขาเขาอะไรเขาคอมเมนต์ไม่รู้เรื่องแล้วก็ลบทิ้งลบทิ้งไปเออเอาคัดแต่คนดีๆไว้
ครับ <laughs>
<laughs> นะ โอเคครับวันนี้เราก็จะทำลายบรรยากาศโรแมนติกของเขานะครับเออ <laughs> เออเราจะมาจ้องทำลายเลยนะ
เราจะมาทำลายนะครับ
<laughs> เดี๋ยวรออีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอท่านสมชายนะครับท่านสมชายเดี๋ยวตามมา
ตรงบรรยากาศตรงนี้จะเป็น
เออ
บี สาม ครับอาจารย์
ตรงนี้บี สามเออ
ตรงนี้จะเป็น บี สาม ตรงโน้นจะเป็น บีสี่
เออ
ครับ
ครับครับ
บี สาม นี้ก็คือจะสวยได้เห็นภูเขาไฟฟูจิ
นี่ โซนโซนไหน
ส่วนนี้ครับ
โซนนี้อ่าโซนนี้เห็นพอดีนะตรงพอดีเลย
ก็คือจะเห็น ใช่ครับ
อ่าเนี่ยภูเขา ฟูจิแมืองโอ่ง
เมืองโอ่ง
เขามีฟูจิโคราชด้วยนะเดี๋ยวนี้
มี อ๋อ
อ่ามีฟูจิโคราชด้วย อ่า นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาต ขนของนะครับแล้วก็ลงเต็นท์ผมก่อนนะ นี่ฝนฝนฝนเพิ่งตกไปนะเอ็ม
ฝนเพิ่งตกครับ
เออ
แล้วก็เพิ่งได้หยุดเมื่อสักครู่นี้
อ๋อเพิ่งได้หยุดเมื่อสักแป๊บหนึ่งนี่เองแล้วก็รีบลงรีบลงแคมป์กันเลย
ครับผม คืนนี้น่าจะเราน่าจะเจอฝนกันครับท่านอาจารย์เพราะวันนี้ช่วงนี้มันเป็น
เออไม่เป็นไร
มรสุม หน้าร้อน
อ๋อ โอเค นะครับก็ สู้นะคนแคมป์เจอยังไงเราก็ต้องสู้อยู่แล้ว
ครับไม่กลัวอยู่แล้วครับ
<laughs> ทุกรูปแบบ <laughs> เอ้เต็นท์เต็นท์ยังไม่ลงนะท่านสมชายนี่เราเจอท่านสมชายแล้ว มาแล้วเต็นท์ยังไม่ลงแต่เก้าอี้ลงก่อน
ลงก่อนเลย
<laughs> เผื่อเหนื่อยจะได้นั่งพักใช่ไหม
จะได้นั่งสบาย
<laughs> โอ้โหนี่เก้าอี้ ลายเสือด้วยนะพางเฮ้ยเราเขาเรียกลายพางนะ
กาโม่กาโม่
พางกาโมอืมลายกาโม <coughs> ตรงนี้นะครับ นี่ทำเลนี้ เต็นท์ผมอยู่นี่ นี่ อันนี้ท่านสมชายอยู่อยู่ตรงนี้ นู่นน้องเอ็ม น้องเอ็มท่านเอ็มอยู่นู่นอันนี้ปลาเสิร์ต นะปลาเสิร์ตเนี่ยสี่นะครับ สี่หลังสี่หลัง นี่ อันนี้รถเข็นนี่ขนมาจากบ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไง
<laughs> โอ้โหแม่งโคตรแข็งแรงเลยนะรถเข็นที่เนี่ยจะบอกให้
บึกเลยอ่ะ
บึกบักเลย
อย่างบึกเลยอ่ะ
เออ นะ นี่ครับบรรยากาศนะโซน โซนโซนต้นสนนะท่านสมชายนี่อยู่หน้าต้นสนเลยตอนนี้ นะ <laughs> มุมเลย นะอยู่มุมเลยมุมมุมแรกเลยนะด้านด้านนู้นก็เป็นต้นสนเลย นะครับโซนสนเลย
แต่เอียงหน่อยๆนะ
เอียงนิดๆนะเอียงนิดๆ
คืนนี้ไม่รู้ว่าจะกิ้งลงไปว่า
<laughs> แล้วก็ได้นี่ครับบรรยากาศนะอ่างเก็บน้ำ นะชมภูเขา แต่แต่โซนต้นสนนี่ก็ร่มรื่นดีเหมือนกันนะ
ล่มโอ้ข้างในแต่เสียอย่างเดียวมันชัน
นะ อ๋อ
ทางมันเนี่ย
พื้นมันไม่ค่อยเสมอกัน
แถวบ้านก่อน
ครับ ดูครับนอนคนเดียว เล่นเล่น พี หก เลย <laughs> รถเข็นเราไม่ต้องใช้
เอามาไว้ก่อน
อ่า ปึ๊บ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยเตียงแบบเดียวกันเลยท่านชาย
เอ้ย
พี่ชูใช่ไหม ฮะ
สบาย เลย ครับ ช่วยกันขนของนะคนละไม้คนละมือนะ <laughs> จะได้เสร็จเร็วๆนะครับจะได้ทำอาหารเย็นกินกัน เริ่มหิวแล้ว สำรวจเต็นท์เรานะครับ ว่าเต็นท์เราเรียบร้อยไหมนี่เต็นท์เราเรียบร้อยดีแล้วนี่ นักท่องเที่ยวเที่ยวนี้นักท่องเที่ยวเราพกแมวมาด้วยนะเห็นป่ะ เออ ไหม ดูดิ แมวที่ไหนมานอนตรงนี้ <laughs> แมวที่นี่ใช่ไหม นะแป๊บเดียว แป๊บเดียวนักท่องเที่ยวสนิทกับแมวเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคนรักสัตว์ไง
อุ้ยใครไปพายเรือแล้วเนอะ
นะ ที่นี่ที่นี่เขาเอาสัตว์เข้าได้นะ เนี่ยอย่างเต็นท์นี้ก็มีสุนัข ก็เอาสัตว์เข้าได้เห็นไหม โอเคครับ นี่ เที่ยวนี้ผมใช้แสงสว่างก็คือ ตะเกียง นะ โคแมนนอสตานะครับเที่ยวนี้แล้วก็ ชุดกาแฟนี่ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมชุดประจำกาย แล้วก็มี แบโบนหนึ่งดวงนะครับ ตรงนี้เราก็มีแค่นี้นะครับ นะแล้วก็ลังใบหนึ่ง <laughs> ง่ายๆนะทริป one day trip นะทริปเดียววันเดียวนอนคืนเดียว นี่มาดูเต็นท์สมาชิกเราดิท่านสมชายดิ ดูพัดลมก่อนโอ้โห อันนี้เหมือนพัดลมไอ้นี่เลยอะ รถสองแถวอะ <laughs> พัดลมหนีบนะอ๋อนี่เห็นไหมแต่ละท่านก็มีของแบบ
พัดลมหนีบ
นะ
เผื่อเผื่อ
เก๋ๆแปลกๆ <laughs> ไม่เหมือนใคร นี่นี่ตะเกียงวันนี้เราเอาสีเดียวกันมาเลยนะสีเขียว
วันนี้เอาธีมเขียวมาเลย
นะ ผมมีสีดำอีกดวงหนึ่งแบบนี้
โอ้ใช่
มีสีดำอีกดวงหนึ่งวันนี้เอาธีมเขียวมาแต่ธีมเขียวได้เก้าอี้แดงนะเนี่ยนี่เด่นเลยเนี่ยเก้าอี้เนี่ย
เอาไอ้กาโม่ไว้ข้างหลัง
<laughs> แล้ว <laughs> นี่นะครับนี่เต็นท์รุ่นใหญ่ต้องแบบนี้นอนคนเดียวหกพี <laughs> รุ่นใหญ่ใจต้องถึง
สะใจไปเลย
<laughs> เอาสะใจไปเลย เออ โน่นป๋าเสิร์ช ง่วนอยู่กับตะเกียงนั่นโอ้
แล้วท่านนิมไปไหน
ท่านเอ็มน่าจะนั่นแหละครับ น่าจะอยู่ที่เต็นท์นะ โน่น
อ๋อ
เทแค่นั้นเนี่ย
เนี่ยเราจะมาดูของโบราณกันนะ <laughs> อ่าเชมเต็นท์นี่สมัยใหม่มากเลยดูดิ เต็นท์นี่สมัยใหม่นะแต่ดูตะเกียง
ครับสมัยใหม่ ตะเกียง
<laughs> ฉีกเลยนะ ตะเกียงฉีกเลยนะเออ
ตะเกียงรุ่นเก่าครับ
โอ้สุดยอดเลยอันนี้อย่างน้อยนี่ผมว่าต้องมีห้าหกสิบปีเนี่ย หรืออาจจะเกิน ห้าหกสิบปีนะป่านะ ได้นะ
มันไม่มีฝาเหรอ
โอ้มาแล้วควันมาแล้วนี่ไง ระวังระวังระวังข้างบนนะ เดี๋ยวไฟชีตไหมอ๋อตะเกียงลานพอไขไปแล้วไส้มันจะออกหรือหรือยังไง
มันจะหมุนเหรอ อ๋อ
ใช้ไม่เป็นไอ้ลานเนี่ยมันคืออะไร
เออลามันคืออะไรอะครับ
เออลานมันคืออะไรลานที่ไข
เขาว่ามันจะทำให้ไม่เกิดควัน
อ๋อ
มันจะปั่นหมุนตรงตรงท่านชายอ่ะเก่ง
อ๋อมันจะ
แต่แสงมันสวย
คล้ายๆมันคนน้ำมันป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แสงมันสวยกลางคืนเนี่ย
เหรอ เออแต่แสงมันออกแดงๆนะ
สวยมากกลางคืน
ออกแดงๆสวยๆนะ
อย่างกับดวงจันทร์
เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนดีกว่า เออเรามาถ่ายตอนกลางคืนดู
แต่แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้
อันนี้เห็นอยู่ตามทั่ว
เดี๋ยวคืนนี้เรามาชมแสงตะเกียงโบราณของ ประเสริฐเราดูนะ <laughs> ว่าจะคลาสสิกขนาดไหน โอ้แค่เต็นท์นี่ก็คลาสสิกนี่พาใครมาด้วยไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ แม่งเสียดายตัวนี้ไอ้ที่ผาย
<laughs> เหรอ
อุปกรณ์มาไม่ครบ
เอ้ามันคืออะไรป๋ากระเป๋าเนี่ย
ขาดตัว เต็นท์
เต็นท์เหรอ
เต็นท์รุ่นใหม่
อ๋อ
ของนิวซีแลนด์
ของนิวซีแลนด์โอ้ขยันหาของนะป่าเนี่ย
คือมันมันเป็น backpack ไง
โอ้มีเป้งมีเป้เรียบร้อยเลยนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่จบ
เออจบเลย
คือใส่
และและอะไรไม่ครบครับตัวนี้
มุ้ง
มุ้งไม่มี
มุ้งไม่มีมา ไอ้นี่มันจะกางเป็นเต็นท์ได้
อ๋อ คือมันเป็น tarp
เนี่ยเนี่ยมันจะมีแผ่นรองนอนเสร็จแล้วอันนี้ใส่อุปกรณ์พวกเสื้อผ้า
อ๋อ ก็คือไอ้เป้นี่มันยึดติดอยู่กับไอ้นี่เลยไม่ไม่ไม่แยกกันเออเจ๋งเลย
อ่า กางไปเป็นรูปสามเหลี่ยม
เออ
เสร็จแล้วก็เปิดด้านข้างได้
คือคือแนวสะพายเข้าป่าก็ได้เลย
คือ ผมขี้เกียจ
อืม
สายแบกแล้วเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้า
นี่ อ๋อ
เตาแก๊สใส่
ครับ
ไอ้แก๊สพกพาเล็กๆอ่ะ
ครับ
จบ
นี่ป๋า
ไปไปถึงไหนก็อันเดียว
ป๋าสายบูทคราฟเลยนะป๋าโอ้โห
ไปเที่ยวหามานานนะอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
มันมันไม่
สายเที่ยวเดี่ยวเลย
ไม่ต้องยุ่งยาก
เอาเราไปดูน้องเอ็มว่าทำอะไรบ้างนะดูสมาชิกเราอีกท่านหนึ่งนะท่านเอ็ม ท่านเอ็มทำอะไรบ้าง นี่ดูเต็นท์นี้นะโอ้โหเต็นท์นี้สวยนะ เออสวยคลาสสิกนะ นะครับ อ่ะมาดูเต็นท์น้องเอ็มเนี่ยนี่น้องเอ็มเนี่ย บี สาม อ๋อโซนนี้ก็เป็นโซน B อยู่ใช่ไหม อ๋อชั้นชั้นบนกับชั้นล่างนี่คือโซน B โอเคแล้วแล้วแล้วตรงนู้นเขาเรียกโซนอะไรน้องเอ็ม
A ครับ
อ๋อตรงนู้นลานนู้นที่ที่บอกว่าไม่มีต้นไม้ที่ผมบอกคือโซน
ก็คือโซน A
A
ก็ถ้า top view แล้วก็มี
อืม
เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม
โอเค นี่นะเขามาแอบโรแมนติกกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เรียกใครเลยนะดูดิ กับข้าวเต็มโต๊ะแล้วนั่งนิ่งเลย
รับประทาน รับประทานข้าวครับท่านอาจารย์
<laughs> ดูสิมีอะไรบ้าง โอ้โหไข่เจียวเอ้อะไรพันๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไอ้นั้นไอ้นั้นพันไม่ไอ้นั้นมันพันพันแป้งครับ
ฮะ พันแป้ง
ครับ
อ๋อนี่คือต้มยำ
แต่ถ้าถ้าบ้านเราเขาเรียกถุงทองครับ
อ๋อถุงทองโอเค
ครับ
นี่นะ นี่นี่ซื้อที่ร้านนี้ป่ะ
ใช่ครับ อันนี้เขามาอุดหนุน
อ๋อที่ร้านนี้นะ
จัดเต็มหลายอย่าง
ที่
ครับ
อุดหนุนที่ภูผา
โอ้อย่างเงี้ยผมเรามากินด้วยกันแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาโรแมนติกวันนี้วันวาเลนไทน์ นะนั่นชีวิตวัยรุ่น <laughs> นะท่านสมชายนี่หกพีนอนคนเดียวเลยสบายไม่มีต้องระวาเลนทงวาเลนไทน์แล้ว
อ่า
รุ่นนี้ไม่มีแล้ววาเลนไทน์ <laughs>
ไม่ไหว ไม่นอนคนเดียว แต่มาขอนอนด้วย
เออสวยงามนะนี่ดูวิววิวน้องเอ็มนี่ ดูเอาท่านสมชายหลบหน่อยเดี๋ยวเรามาดูวิวนี่ นี่จากการมองนี่นะนี่เห็นเปล่า โอ้โห มองนี่เป็นไง Amazing
Amazing ครับ
ราชบุรี อ่า
เออถูกใจ
<laughs> ถูกใจ
ถูกใจเลย
อ่า นะ เรารีวิวไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวไหนฮะ
นี่นะ
ไม่ได้ถึง
นะเต็นท์นี้อย่าไปยุ่งกับเขานะวันนี้วันวาเลนไทน์เราต้องหลบๆหน่อยนะเต็นท์นี้ อ๋อนี่เห็นไหม โอเคนะครับ
ขนาดสมอก็
เดี๋ยว คืนนี้นะคืนนี้ เราจะทำอะไรกินกัน นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าคืนนี้มีอะไรกินเดี๋ยวอยากกินชาบูนะน้ำดำ นู่นเลยข้างๆเต็นท์ท่านสมชายเดี๋ยวกางโต๊ะ
เดี๋ยวผมไปด้วยนะ
นะ อ่าทำชาบูกินกัน โอเคเปล่า
รับประทานข้าวเสร็จนี่มีกาแฟไหมครับ
<laughs> ฮะ
มีกาแฟไหมครับ
มี กาแฟมี
เออ ยังอยู่ในรถเลย เดี๋ยวไปเอา
เออนี่จ้องจะกินกาแฟก่อนกินข้าวด้วยซ้ำไป
อาจารย์ท่านสมชายกิน
<laughs> เอาเลยเอาเลย ไปเราอย่าไปยุ่งกับเขาเอาไป <laughs> สวัสดียามค่ำคืนครับผมในค่ำคืนนี้ เรามีเมนูอะไรกัน อ๋อ ชาบูน้ำดำ <laughs> คนดูบอกอีกแล้วเหรอชาบูน้ำดำ <laughs> ไปทุกทริปก็ชาบูน้ำดำ นะ
พี่จะขยับขึ้นนี่ใช่ไหม
พอดีนักท่องเที่ยวชอบนะเมนูนี้ ก็เลยจัดชาบูน้ำดำมานะครับตอนนี้เราล้อมวงนะกำลังรับประทานอาหารกัน นี่ท่านสมชายนี่เก้าอี้แดงนะ
เขาเปิดเหรอคะที่ขายอาหาร
นี่ป๋าเสิร์ชนะ
ปกติเขาหยุด
เขาปิด
ป๋าเสิร์ช
ไหมวันเนี้ย
ทุ่มหนึ่ง
นี่
อ๋อ
ป๋าเสิร์ชก็มาแล้ว
นี่เราไปสั่งไว้ก่อน
เหมือน
วันนี้
เหมือนเห็นในเว็บเขาบอกปิดทุกวันจันทร์
มีหมูเด้ง นะครับ
เรายังไม่ได้ใส่หมูเลยจะขยับก่อนนะ
หมูเด้ง อันนี้หมูสไลด์อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรสไลด์เหมือนกันป่ะ
สันคอ
สันคอแล้วก็เนื้อนะครับนี่เนื้อ นี่เนื้อ นี่ นี่
มีจานไหมคะนี่ใส่นี่ก็ได้
อ่ามีมีกับข้าวมาเพิ่มกับข้าวกับเพิ่มกับข้าวมาเพิ่ม
ดิด
ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็อะไรนะคะน้าฮ่องเต้นะใช่ป่ะ
อือฮึ
ฮ่องเต้ แล้วก็นี่กำลังใส่หมูเด้งกันเลยตอนนี้น้ำเดือด สวยเลยนี่ นะนักท่องเที่ยวเรา
เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนสไตล์แล้วนะ
กำลัง ปรุงอาหารอยู่
ไม่ขนอย่างนี้แล้ว นี่
มาดูบรรยากาศฮะบรรยากาศการกิน
เรามีร้านค้ากูร้านค้า นี่ซื้อข้าวไว้นี่มานะ ทดลองมาแล้วใช้ได้ไอ้ข้าวหม้อร้อนอ่ะ
มาแล้วครับน้องเอ็มเอาอะไรมา
อ๋อที่เติมน้ำอ่ะ
เนี่ยน้องเอ็มมาครับเตรียมน้ำมากินกับชาบูใช่ไหมเอ็ม
แต่ราคามันสูงเหมือน
<laughs> เฮ้ยน้องเอ็มกินข้าวดีกว่า
กินข้าวครับ
ใช่ป่ะ มันกินแบบฟินเลิฟแล้วเรียบร้อยแล้วเอ็มอะนะ
เอ็ม
<laughs> มาลองชาบูน้ำดำดูแล้วจะติดใจ อ่ามาเลย
มาย้ายเตาขึ้นข้างบน
เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วแต่ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย <laughs> นะมีเมฆมีเมฆฝนนะมีเมฆฝน ก็แสงแดดยังสาดมาไม่ถึงเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงแล้วนะอืม ดูบรรยากาศริมเขื่อนนะครับ นี่นะมีเมฆฝนนะมีเมฆฝนอยู่ พระอาทิตย์สาดเข้ามายังไม่ได้นะ ครับ ที่อื่นน่าจะฝนตกอยู่นะครับ มีบรรยากาศยามเช้า ชาวแคมป์ก็ตื่นนอนแล้ว หาอะไรรับประทานกันแล้ว คืนนี้มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณยี่สิบนะประมาณยี่สิบหลังนะในในโซนป่าสนด้วย ครับ ก็หา อาหารเช้ารับประทานกันแล้วนะครับ ชาวแคมป์ โอเคนะครับเช้าก็บรรยากาศประมาณนี้เมื่อคืนหนาวนะ เมื่อคืนยี่สิบสามองศานะครับเดี๋ยวเราไป ชมภาพมุมสูงกันนะ ว่าเป็นยังไง ฝนตกครับฝนตกนะฝนตกยามเช้า <laughs> อันนี้สภากาแฟเราได้เปิดแล้วนี่ วันนี้เรามาที่ แคมป์ท่านสมชายนะนี่ท่านสมชายกำลัง ปั่นกาแฟ
ร้านเปิดแล้ว ร้านเปิดแล้ว
ร้านกาแฟเปิดแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วนี่ ฝนโปรยปลายเลยนะวันนี้เราดื่มกาแฟกับสายฝนเลย <laughs>
ท่ามกลางสายฝนเลยวันนี้
ท่ามกลางสายฝนเลยนะ เนี่ย ดูชุดอุปกรณ์กาแฟ เนี่ยอุปกรณ์กาแฟของเรา
วันนี้กาแฟเนี่ยเมล็ดกาแฟโชแปงนะ
วันนี้ โชแป้ง
ของนานา
นี่วันนี้เรา
นานาคอฟฟี่
นานาคอฟฟี่ในเมล็ดกาแฟโชแปง นะครับ นี่ เอ๊มาชมสีเมล็ดกาแฟมา อ่าออกแบบอ่อนๆนวลๆนะอ่อนๆนวล
จะกลิ่นรุนแรง
ๆเดี๋ยวดมก่อน อืมแต่กลิ่นนี่เข้มข้นเลย
อืม
นะหอมหอม
กลิ่นสุดยอด
แต่เมล็ดมันออกสีแบบ ถ้าเมล็ดคั่วทั่วไปมันจะออกดำๆหน่อยนะท่านสมชาย
ใช่อันนี้คั่วกลางๆอ่อนๆ
อืม นะครับ ตอนนี้กำลังต้มน้ำนะรอต้มน้ำก่อน นี่ครับ สภาพอากาศวันนี้แดดจ้าซะเหลือเกินนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
แว่นกันแดดก็ลืมเอามานะแสบตาไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ฝนนะฝนตก นี่โอ้โหแดดไม่มีเลยมีแต่ฝน นะวันนี้คงจะทั้งวันนะแบบเนี้ย ดีนะตอนเช้าไม่ตกนะได้ยังเก็บภาพบรรยากาศให้ อ่าให้เพื่อนๆได้รับชมกันตอนนี้ก็จะมา ช่วยเขาเก็บของกันนะเออ ช่วยเพื่อนๆเก็บของนะครับ นี่ อันนี้เก็บของกลางสายฝนเลย ตอนนี้ก็เหลือเต็นท์อย่างเดียวนะของขึ้นหมดแล้ว นี่
เหลือลมเต็นท์อย่างเดียว
ครับตอนนี้ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นะ ท่านเอ็มก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางไป พักที่ รีสอร์ทอะไรอ่ะเอ็ม
ลาคอสพาน่าครับ
ลาคอสคาน่านะอยู่โซนสวนผึ้งใช่ป่ะ
ใช่
โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสถานีนึงนะครับของท่านสมชายนี่กำลังจะ ล้มเต็นท์อยู่ โอเค
ขับมานี่เหรอครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะ อ่าแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันที่ไหน คอยติดตามชมนะครับ วันนี้จบที่หนุ่มสุราษฎร์ <laughs> เอาหนุ่มสุราษฎร์ทักทายโอเค ไปสวัสดีครับ